ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วริณานะคะหรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 2565 นะคะและสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมนะคะถึง 15 พฤศจิกายน ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 4 5 6 7 8 นะคะ 9 10 11 และก็ 12 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ คำทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดนะคะถ้าหากว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีตุลเนาะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์นะคะได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะ อาจารย์ในเรื่องความเข้าใจ แล้วก็เน้นเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงที่สำคัญนะคะ เป็นหลักการที่ผสมผสานแนวยิปซีโค้ดร่วมด้วยนะคะ คุณจะได้แนวทางวิธีการนะคะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาแบบมีหลักการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สอบที่ต้องการเรียนรู้เทคนิคการทำนายดวงชะตาในแนวยิปซีโค้ดก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเค และนี่คือหน้าไพ่นะคะของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทราบกันก่อนด้วยนิสัยตัวตนและก็ธาตุกำเนิดนะคะธาตุกำเนิดของชาวราศีตุลค่ะ คุณเป็นชาวธาตุลมนะ ความเป็นลมทำให้คุณมีอารมณ์ไม่นิ่งอยู่แล้วนะคะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคือปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ตัดสินใจ คือพูดง่ายๆว่าอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งปรับเปลี่ยนไปตามความรู้สึกของตนเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายหายโกรธเร็ว แต่เป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้ไว ปรับตัวเก่งเข้ากับผู้คนได้ง่ายนะคะ นี่ความเป็นธาตุลมเนาะและก็ไพ่ประจำราศีตุลก็คือไพ่ The Justice นะคะ เป็นเรื่องของการตัดสินใจ เป็นเรื่องของ การทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะมีหลักการ คุณจะมีเหตุผลนำหน้านะคะ คือปกติเป็นคนใช้อารมณ์นำหน้า แต่พอจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนด้วยนะ ชัดเจนในการตัดสินใจของตัวเอง เมื่อตัดสินใจแล้วก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจด้วย แล้วก็เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครนะคะ ในขณะเดียวกันก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่แบบคือถ้าไม่มีใครมาเอาเปรียบเขาก็จะไม่เอาเปรียบใครอะนะ เป็นคนที่แบบไม่อยากยุ่งสุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่นะ นี่ความเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ แล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ กุมภาพันธ์ตัวตนคุณได้ไพ่อะไรค่ะ คุณได้ไพ่6ถ้วยนะ ถ้าไพ่6ถ้วยขึ้นต้องบอกเลยนะคะว่าจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลใครอยู่นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะได้รับการช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์อยู่ก็ได้นะคะ6ถ้วยเป็นลักษณะของการเอาใจใส่ การดูแล การห่วงใย การให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำใส่ใจในทุกๆอย่างที่กำลังกระทำอยู่เพื่อให้มีผลลัพธ์ที่ดีนะ หรือคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องกลับไปทำในถิ่นฐานเดิมๆ กลับไปพบคนรู้จักเดิมๆ ไปเจอสภาพแวดล้อมเดิมๆ หรือไปเจอเพื่อนเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้กลับไปเจอเพื่อนเก่า ไปเดินทางพูดคุยกับคนเก่าๆ ไปเจอบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ ที่เคยทำอยู่นะคะ ลักษณะ6ถ้วยคือเหมือนกับวนเวียนอยู่ในบรรยากาศเดิมๆด้วยก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ นี่คือทิศทางตัวตนของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูเรื่องของการงานการกระทำกันหน่อยนะคะ คุณได้ไพ่อะไรค่ะ คุณได้ไพ่9เหรียญนะคะ ถ้าไพ่9เหรียญขึ้นในตำแหน่งการงานการกระทำนะคะ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะคะ จะมีผลลัพธ์ที่ดีนะ หรือใครก็ตามที่สมัครงานไว้ ติดต่อประสานงานไว้นะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือนะ สนับสนุนที่ดีนะ 9เหรียญคือเป็นความสำเร็จ มีโชคดีในเรื่องของการงานนะ การงานมีช่องทาง มีโอกาส ได้รับโปรเจกต์ ได้รับการนำเสนอ ได้รับช่องทางใหม่ๆนะ หรือสมัครเอามาติดต่องานไว้ ก็จะมีผลตอบรับที่ดีเกิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ก็ให้ทำตามที่คุณได้เตรียมการไว้แล้วกันนะคะ เพราะเด็กถือไม้เท้ามานะคะ ทำงานนะคะ หรือว่าการกระทำเนี่ยให้มีเนื้องานออกมาแบบให้เกิดผลลัพธ์อย่างเต็มที่นะ ทำตามที่คุณได้คิดได้เตรียมการเอาไว้นะคะ เมื่อชัดเจนกับตัวเองแล้วเดี๋ยวเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะ 9เหรียญคือเรื่องของโอกาสช่องทางต่างๆที่จะมีเข้ามานะ ความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ ก็เน้นเรื่องการสื่อสารเน้นการพูดคุยเจรจาหน่อยละกันค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติแดนไกล การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปติดต่อต่างประเทศแบบนี้ค่ะ จะมีความสำเร็จที่โดดเด่นด้วยนะคะ จะติดต่อทำธุรกรรมใดๆก็ตามค่ะ ในช่วงนี้ไพ่ประจำราศีตุลนะ <coughs> เป็นไพ่ The Justice เพราะฉะนั้นค่ะบอกเลยค่ะว่าในครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะชาวราศีตุลค่ะจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำสัญญาทำเอกสารทำนิติกรรมรับปากหรือว่าเจรจาต่อรองในเรื่องผลประโยชน์ด้านการงานการกระทำอะไรไว้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะพบความสำเร็จแต่ขอให้รอบคอบในเรื่องการเซ็นสัญญานะคะเพราะไพ่ Justice มาในตำแหน่งความสำเร็จการเจรจาต่อรองกับหน่วยงานองค์กรต่างๆหรือชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างๆเนี่ยมีทิศทางที่คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมความพร้อมไว้เลยค่ะว่าเราจะต้องไปพูดคุยที่ไหนแบบไหนอย่างไรก็เตรียมในหลายๆเรื่องนะเหตุผลข้อมูลทุกอย่างเอาไปให้ครบนะคะเพื่อที่ว่าการติดต่อครั้งนั้นจะได้ครบสมบูรณ์ในการพูดคุยเจรจาด้วยนะคะก็ค่อยๆพูดแบบว่าอย่าใช้อารมณ์นะใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ในเนื้อความในเรื่องของความรู้ต่างๆของเราไว้แบบอธิบายด้วยการเป็นระบบนะคะก็เรียกได้ว่าทิศทางการงานมาดีนะมีโอกาสได้งานติดต่องานมีโอกาสได้นะคะมีทิศทางที่ดีมีการเซ็นสัญญาทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะการงานมาดีนะรายรับรายได้นะคะรายรับรายได้เป็น1เหรียญนะเห็นไหมรายรับการงานมาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยรายรับมาดีค่ะจะมีข่าวดี เรียกได้ว่าในปลายประมาณช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้น จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่มีผู้หยิบยื่นการงานให้มีผู้หยิบยื่นในเรื่องของการเงินให้นะคะเป็นรายรับที่มาจากการกระทำเป็นข่าวดีที่มาจากการงานที่คุณได้ทำเอาไว้ได้เจรจาได้ติดต่อได้ประสานงานเอาไว้มีข่าวดีเรื่องการเงินที่ดีเกิดขึ้นอาจจะหมายถึงการปรับขึ้นเงินเดือนก็ได้หรือมีในเรื่องของเงินโบนัสเงินนายหน้าเงินของขวัญเงินพิเศษอะไรบางอย่างก็ได้เป็นข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาแต่รายจ่ายมีเข้ามาอยู่นะเป็นการจ่ายที่แบบบางทีหงุดหงิดใจกับรายจ่ายก้อนนี้นะคะแต่ขอให้จ่ายไปนะเพราะบางทีอาจจะหมายถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองก็ได้นะคะเพราะเป็นการจ่ายเพื่อให้ตนเองได้จิตใจสงบนิ่งมากขึ้นนะการจ่ายเหล่านี้เป็นการจ่ายเรื่องของการทำบุญก็ได้เรื่องของการช่วยเหลือคนก็ได้หรือภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบก็ได้นะคะเรามีรายจ่ายที่อะไรที่ต้องจำเป็นอยู่ก็จ่ายไปนะคะเพราะว่ารายรับคุณมันมาก้อนใหญ่กว่านะคะมีทิศทางดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มเติมได้นะคะในขณะเดียวกันนะคะหากคิดทำอะไรเพิ่มเติมก็ทำได้นะคะแต่ว่าต้องรอบคอบหน่อยนะคะว่าจะเหนื่อยๆหน่อยนะด้วยบทบาทหลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงการงานมีความเติบโตก้าวหน้ามีการทำสัญญามีการตกลงอะไรอย่างหลายอย่างมากมายนะคุณจะรู้สึกว่าต้องรับภาระหน้าที่อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นก็ดูนะคะว่าเรายังแบ่งเวลาจัดเวลาแบบไหนอย่างไรได้บ้างเพื่อที่ว่าจะได้ต่อยอดในเรื่องของการงานการกระทำและทำให้คุณมีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นทั้งทิศทางการงานและการเงินนั่นเองค่ะต่อไปเรื่องของความรักนะคะความรักคนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่ The World นะถ้าได้ไพ่ The World มาบอกเลยนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์ความรักของคนมีคู่นะ บอกเลยค่ะว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในสถานะความสัมพันธ์ของคุณ เป็นความสำเร็จที่ทำร่วมกันค่ะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการงานธุรกิจหรือเป็นเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอะไรบางอย่างนะ เป็นเรื่องของความสำเร็จ เป็นอะไรที่มันมาโดดเด่นนะในความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมีความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนกับคนรักกับคู่ครองของคุณก็ได้นะคะ เพราะที่ทางความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีความสุขคอยเติมเต็มให้กันและกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ค่อนข้างจะแบบรับงานเยอะนะ อาจจะไม่มีเวลาที่จะไปคิดเรื่องของความรู้สึกความรักเท่าไหร่นะ โฟกัสเรื่องของการงาน โฟกัสเรื่องของการกระทำโฟกัสเรื่องของผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยเอาไว้ค่อยคิดอีกทีหนึ่งในช่วงเดือนหน้าดีกว่านะคะ ไม่ได้โฟกัสอย่างจริงจัง 100% นะคะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ สุขภาพร่างกายต้องบอกเลยนะคะว่าระวังเลยค่ะเนี่ยสิบดาบมาที่ ตัวเลยนะ ระวังเรื่องของอาการปวดเมื่อยต่างๆ จากการงานจากการกระทำเยอะๆนะคะ อาการอักเสบต่างๆของปลายประสาทอักเสบกล้ามเนื้อต่างๆ ต้องระมัดระวังนะคะ โรคต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้ต้องหาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายให้ตนเองด้วยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยอะไรที่มันมาดีๆเนี่ยบางทีเราเกิดความกังวลใจอะไอ้ข่าวดีต่างๆ หรือเป็นเรื่องการงานที่เข้ามาแบบฉับพลันบางทีแบบ ไม่ได้เตรียมความพร้อมให้มากพออะอาจารย์ถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เสมอ เพราะเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยเราจะได้ลงมือ action ได้เต็มที่ แต่พอเราไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าข่าวดีมาแบบกระทันหันมันทำให้เรารู้สึกติดขัด มันไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้โอกาสมาแต่เรายังไม่พร้อมเนี่ยมันทำให้พลาดโอกาสได้นะคะ เพราะฉะนั้นณตั้งแต่ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของทักษะในเรื่องของช่องทางต่างๆ เพราะเมื่อมีโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันในเรื่องของการงานคุณจะได้พร้อมลงมือ action ทันทีเลย เพื่อที่ว่าจะได้เกิดผลลัพธ์ในทิศทางเรื่องของการงาน และก็การเงินที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะนะโฟกัสผลลัพธ์เลยนะคะว่าเราต้องการอะไรเนาะอะไรที่ดูแล้วมันเสียเวลากับการคิดการลงมือทำก็อย่าไปเสียเวลากับตรงนั้นเอาเวลาตรงนั้นมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อต่อยอดต่างๆนะคะโดยรวมแล้วในทิศทางการงานการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินนะและก็ความรักคนมีคู่เนี่ยมีความสุขดีในความสัมพันธ์นะคะที่ทางการงานจะมีความเจริญเติบโตมีความก้าวหน้ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณต้องการทำมาตลอดนะมีผู้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะนี่คือดวงชะตาโดยรวมของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ขอฝากในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปเพื่อที่คุณรักและกลับเข้าใจได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วณินัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีนัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีนัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ